โอเคเลือกได้แล้วเนาะอันนี้กองที่1นะคะ พุ่งฟิ้งนี้อันนี้กองที่2นะ สั้นๆแบบนี้แล้วก็กองที่3นะเป็นตุ้มๆแบบนี้ เลือกกองไหนคะมีใครแอบชอบคุณไหม โอเคเราไปเริ่มที่กองแรกเลยนะคะ กองแรกนะคะมีใครที่แอบชอบคุณไหม ไพ่ยิปซีออกมาบอกหน่อยนะว่าใครที่แอบชอบคนกองที่1นะ มีคนแอบชอบคนกองที่1ไหม มีใครแอบชอบคนกองที่1ไหม มีค่ะ ไพ่ใบแรกก็คือ Nine of Wands จริงว่านะคนคนเนี้ยเขาไม่ได้ชอบคุณอย่างเดียวนะ เขาคิดลึกกับคุณด้วย เขาอยากจะใกล้ชิดนะอยากจะเข้ามาหาคุณนะอยากจะพบหน้าทุกวัน อยากจะเจอทุกวัน เห็นคุณแล้วมันมีไฟอ่ะเขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้นะเมษสิงห์ธนูเนาะ เห็นคุณแล้วมันรู้สึกแบบว่า หญิงกลัวไมค์ไม่ดังจังเลยอ่ะหญิงอัดหลายรอบแล้วไมค์ไม่ดัง เห็นคุณแล้วรู้สึกมันมีพลังอ่ะมันมี passion มันอยากกระโจนใส่แบบเนี้ย ต้องใช้คำว่าอยากกระโจนเข้าหาเลยนะ คนที่เขาแอบชอบคุณอ่ะมีแน่นอนนะอาจจะเป็นทางออนไลน์ก็ได้นะคะอาจจะเจอรูปคุณแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วแบบคิดไปไกลอย่างนี้ก็มีนะ เรารู้สึกแบบนั้นนะก็เลยพูดออกมาอย่างนั้น ทำไมผมยุ่งๆอ่ะวันนี้ผมไม่ว่าง <laughs> ผมไม่ว่างก็เลยยุ่ง สวัสดีวันเสาร์นะคะสบายสบาย เขาค่อนข้างจริงจังกับคุณนะ แล้วคนคนนี้หญิงรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีด้วย <laughs> มีไพ่พระออกมาหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะอยากจะเข้าตามตรอกออกตามประตูนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจริงจังกับคุณเขามี จริงๆใจเขาเป็นคนใจร้อนนะหญิงมองว่าแต่เขารอได้นะเขาเป็นคนแบบ รอให้มันถูกต้องทำนองคล้องธรรมอย่างเงี้ยผมนี่ก็ไม่ว่างสักทียุ่งตลอดเวลา โอ้ยสองใบไม่เอาเอาใบเดียว หญิงรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคน อาจจะเกี่ยวข้องกับ ศาสนานะอาจจะเป็นคนชอบทำบุญด้วยหรือเปล่านะ Judgment เป็นคนค่อนข้างเปิดเผยนะ เป็นคนค่อนข้างที่จะเปิดเผยตัวตนน่ะ หมายถึงว่า เป็นคนไม่ค่อยเก็บความรู้สึกเท่าไหร่ เป็นคนที่ถ้าชอบก็จะบอกว่าชอบ ถ้าอยากมาหาก็จะบอกเลยว่าอยากมาหานะ อยากจะสานสัมพันธ์ก็จะบอกเลยว่าอยากสานสัมพันธ์ด้วยอยาก เป็นแฟนกับคุณ แล้วถ้าคุณได้คบกันหรือกำลังคบกันอยู่ หรือกำลังแบบเริ่มต้น คนคนนี้จะไม่มีทางคบคุณแบบว่าค่อยเป็นค่อยไปลึกลับนะ เขาจะเปิดเผยให้กับ ทุกคนรู้ว่าเขาคบกับคุณอยู่นะ เขาค่อนข้างจริงจังนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของแบบคู่ของคุณนะ เป็นเนื้อคู่นะ มี Judgment ออกมาจะเป็นเนื้อคู่ในอดีตนะ เมื่อสมัยพระนเรศวรออกรบ หลายร้อยปีผ่านไป เราก็ยังไม่ลืมกัน เป็นหัวหน้าคุณหรือเปล่า <laughs> เป็นคนที่แบบว่าตำแหน่งหน้าที่การงานนะว่าใหญ่โตแล้วนะ อาจจะเป็นเจ้านายของคุณก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นคนที่ อยู่ระดับหญิงมองว่าเขาอยู่ระดับสูงกว่าคุณนะ เขาอาจจะแบบว่า อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าคุณมากๆแล้วอะ เป็นผู้ใหญ่นะ เป็นผู้ใหญ่เขาใจร้อนเขาถึงควบคุมได้ไงว่าเขารอได้ประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่มีค่อนข้างมีอนาคตที่ไกลนะคะ มีอนาคตไกลหญิงรู้สึกว่าเขาเป็นคนธาตุไฟอะ เมษสิงห์ธนูอะไรเงี้ย แล้วก็ เป็นคนที่กระฉับกระเฉงนะ เป็นคนที่ดู smart อะแต่เป็นคนที่คล่องพอตัวนะ เป็นคนไม่อืดอาด ไม่แบบนวยนาดนะคนเนี้ยนะ แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ คิดไกลนะ คิดไปข้างหน้า เป็นคนมีอนาคตนะพูดยังไงดี ประมาณนี้ เป็นคนมีอนาคตนะ คือคนชอบคุณนะมีอยู่แล้วนะคะ มันมีอยู่แล้ว ชอบมากด้วยอ่ะ ชอบแบบ อยากเข้าหาคุณมากๆเลย หญิงบอกแล้วว่าคุณมีเสน่ห์กับเขามากนะ เขาอยากจะกระโจนใส่คุณ คุณไม่เชื่อหญิงใช่ไหม มันไม่ <laughs> มันมีไพ่ออกมายืนยันนะเนี่ย The Devil เขาคิดลึกกับคุณอ่ะ เขาอยากจะ something กับคุณนะ อันนี้นะ นี่จะบอกเลย หรือเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วนะคะ อีกในหนึ่ง หรือคุณอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้ เป็นการแบบเป็น The Devil เนี่ย อาจจะแอบชอบคนที่มีเจ้าของ นะคะ แต่ก็มีความร้อนแรงซ่อนอยู่นะ มีความคิดลึกๆซ่อนอยู่นะ หญิงพูดแรงๆไม่ได้ก็แบบ <laughs> YouTube เดี๋ยวแบบ ไม่ต้องปิดกั้นไหมเนี่ยเหมาะสมกับบางวัยเท่านั้นนะคะ เขาชอบคุณจริงๆนะแต่เขาอาจจะมีเจ้าของนะแต่ว่าแบบ เหมือนเขาเจอคุณแล้วเขาชอบเลยนะโดนใจอยากจะ อยากจะรักอยากจะเอา ความรักมาให้อยากจะมาหาอยากจะเจออีกอยากจะเขาเหมือนกับ นึกถึงหน้าคุณแล้วมันเสพติดอะ คนคนนี้มีทั้งงานแล้วก็มีทั้งเงินที่ดีนะและหญิงรู้สึกว่าเขาเป็นคนหน้าตาดีอะ เป็นคนรูปร่างดีสมส่วนบุคลิกดี smart อะ ถ้าคุณสงสัยใครอยู่ที่แบบตำแหน่งใหญ่กว่าคุณนะ อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะคะเป็นแบบชาวต่างชาติชาวเอเชียอย่างนี้ เป็นดูผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่กว่าคุณแน่นอนแล้วก็เป็นดูเป็นคนจิตใจดีโอบอ้อมอารีนะคะ มีธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะที่เป็นไปได้นะคะแล้วก็ พอคุณมองดูเขาคุณจะรู้สึกอบอุ่นอะ ถ้าคุณสงสัยว่าคน ที่หญิงพูดมาเนี่ยใช่คนนั้นหรือเปล่าหญิงว่าใช่นะก็คือใช่นั่นแหละ หญิงว่าคนคนนี้คุณเคยเจอกันแล้วแหละ คุณเคยเจอกันแล้วอะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆดึงดูด ร้อนแรง โอ้ยหยิบมา 3-4 ใบอ่านไม่ได้นะ กองแรก สี่เหรียญออกมาเนี่ย ความจริงแล้ว มันน่าจะมีบางอย่างนะที่แบบทำให้เขาแบบถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเป็นใครมันมีบางอย่างที่ มันต้องเก็บไว้ก่อนอะหรือว่าเขามีเจ้าของแล้วอะกองเนี้ย ต้องเก็บคุณไว้ในใจก่อนแบบทั้งที่ใจเขาเนี่ยอยากเปิดเผยมากๆเลยนะ หรือไม่เขาอาจจะเป็นคนที่ ยังไม่เปิดเพราะว่าเขาห่วงความเป็นส่วนตัวก็ได้นะ ห่วงพื้นที่ส่วนตัวเป็นคนแบบเก็บตัวอะไรเงี้ย เป็นแบบintrovert อาจจะเป็นธาตุน้ำนะ เก็บไม่ไหวหรอกยังว่าจริง เขาต้องเก็บไม่ไหวแน่เลยมี Knight of Cups ออกมาอย่างเงี้ย ไม่นานนี้เขาอาจจะมาเป่าประกาศให้คุณรู้นะว่าแบบเขาชอบคุณไม่ไหวแล้ว เขาต้องเข้ามาจีบคุณแน่เลยอะ คนที่แอบชอบคุณนะหญิงจะบอกนะ เป็นคนไม่ธาตุไฟก็ธาตุน้ำนะ และเป็นคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน ดูดีแล้วนะคะก็คืออยู่ในระดับที่สูงแล้วอาจจะเป็นพ่อม่ายด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติชาวเอเชียนะแล้วก็ เขาอาจจะมีเจ้าของหรือคุณอาจจะมีเจ้าของแล้วนะ แล้วก็หลังจากที่หญิงดูไปตอนนี้ประมาณ3เดือนนะหญิงว่าเขาน่าจะเข้ามาเปิดเผยความรู้สึกกับคุณนะคะ The High Priestess อารมณ์ความมีเสน่ห์ร้อนแรงนี่มันผุดขึ้นมามากๆเลยนะแบบ คุณมีเสน่ห์กับเขามากอ่ะ เขาเห็นคุณแล้วมันโดนใจอ่ะมันโดนใจมันแบบมัน ติดอยู่ในใจเขาเขาเอาออกไม่ได้นะ เขาชอบคุณมากเลย แต่ว่า ถ้าไม่ฝั่งเขาก็ฝั่งคุณนี่แหละที่มีเจ้าของแล้วอ่ะ ถ้าตอนนี้คุณเจอกันแล้วหญิงมองว่าคุณน่าจะอยู่ในความลับกันนะ เขาน่ะอยากเปิดเผยที่สุดเลยแต่เขาเปิดเผยไม่ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของก็ได้นะคะ สรุปแล้วกองนี้ก็คือมีคนแอบชอบคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ตำแหน่งใหญ่โตกว่าคุณ เป็นคนที่ดูดีมีฐานะ perfect แล้วอะ แล้วก็เผลอๆคุณก็ดิวกันอยู่ด้วยนะแต่ว่าบางคนนะมีเจ้าของแล้วอะ มันเปิดเผยไม่ได้นั่นเองนะคะโอเคกองแรกผ่านไป กองที่สอง สำหรับใครที่เลือกต่างหูคู่นี้นะ ซื้อมายังไม่เคยได้ใส่เลย ซื้อมาประดับบารมีเหมือนไพ่กองอื่นๆก็ยังไม่เคยได้ดู <laughs> โอเค ปกติหญิงก็จะใช้3สำรับนี้นะดูไพ่ดูดวงส่วนตัวให้ โอเค กองที่สอง ไพ่ยิปซีออกมาบอกกองที่สองหน่อยค่ะว่า มีคนแอบชอบชาวกรุ๊ปสองไหมคะ มีคนแอบชอบชาวกรุ๊ปสองไหม The Emperor พลังงานของต่างชาติมาอีกแล้วนะ หรืออาจจะเป็นข้าราชการนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นข้าราชการหรอ แล้วก็อาจจะเป็น คนที่อยู่ตัวแล้วนะ โอ้ตาย อยู่ตัวของหญิงหมายถึงว่าเขาแบบ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วอะหรืออาจจะเป็นคุณ Nine of Pentacles Nine นะคะ Nine of Pentacles Six of Pentacles เฮ้ยพลังงานสายเปย์หนักมากเลยกองเนี้ย Judgment The Star มีคนแอบชอบคุณไหม มีนะคนที่แอบชอบคุณเนี่ยอาจจะเป็นต่างชาติหนึ่งเลยต่างชาติสองอาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจได้หมดเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ อายุค่อนข้างไม่ได้อายุน้อยแล้วนะไม่ใช่แบบเด็กๆแล้วนะคะอาจจะแบบว่า30ขึ้นแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะ40ขึ้นแล้วนะ เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วมีหน้าที่การงานมีเงินสามารถที่จะอยู่ได้โดยไม่มีใครนะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นสวย เก่งสวยรวยฉลาดนะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะ support คุณได้นะทุกเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะเพราะเขามีอยู่แล้วอ่ะเขามีเยอะอยู่แล้วอ่ะเก้าเหรียญอ่ะ รวยค่ะรวย แล้วก็สามารถที่จะ รวยแบบไม่ห่วงด้วยนะคือเหมือนกับว่ารวยแล้วแบบสามารถที่จะแบ่งปันคุณได้อะไรเงี้ย สามารถที่จะให้ได้มาเพื่อให้คุณอ่ะ แล้วเขาก็อยากจะบอกด้วยว่าเขาชอบคุณนะมี The Judgment เข้ามานะ เขาอยากจะเปิดเผยความรู้สึกกับคุณมากคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงโปรไฟล์ดีนะในวงการของเขานะและอาจจะเป็นคนที่ รูปร่างหน้าตาดีเหมือนกันนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีคนรู้จักเยอะ นะคะ ในวงการที่เขาอยู่อะ The Hermit เป็นคนเก่งนะ อาจจะเป็นหมอ เป็นแพทย์เป็นครูบาอาจารย์นะ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคุณได้ด้วยนะ Justice อาจจะเป็นอัยการ <laughs> ทำงานในศาลนี้ปะ เป็นคนที่ค่อนข้างหรืออาจจะเป็นชาวราศีตุลนะ เป็นคนที่ ค่อนข้างยุติธรรมนะ เป็นคนที่ ชอบชั่งน้ำหนัก ว่าอะไรถูกต้องไม่ถูกต้องเป็นคนรักความถูกต้องนะคะ King of Cups อาจจะเป็นพ่อม่ายนะ พ่อม่ายแม่ม่ายนะ อาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ต่างชาติอาจจะเป็นแบบชาวเอเชียก็ได้นะคะ แล้วเป็นคนใจดีอะ ใจดีอะ เขาถึงจะช่วยคุณไง นึกออกไหม เขาใจดีอะ ขอเงินก็ได้เงิน ขอทองก็ได้ทอง Eight of Wands คุณอาจจะรู้จักกันในที่ทำงานนะ อาจจะ มีการติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ หญิงรู้สึกว่าคุณก็ชอบเขาอะคนเนี้ย หญิงรู้สึกว่าคุณรู้ว่าใครอะ คุณว่าเป็นใครอะ The Magician บางคนอาจจะเริ่มต้นคุยกันถึงเรื่องนี้แล้วนะว่าแบบมีคนชอบมีคนเข้ามา อ้อยคุณนิดๆแล้วคุณก็รู้แล้วอะ คนนี้เป็นคนเก่ง หญิงบอกเลย เป็นคนที่เก่งมากทั้งเก่งทั้งฉลาดฉลาดเป็นกรดเลยนะแล้วก็เป็นคนแต่ข้อดีก็คือเก่งไม่เอาเปรียบใครนะเป็นคนค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรเป็นคนตรงนะเป็นคนใช้ได้นะเป็นคนดีอ่ะเป็นคนที่ ดีอยู่ว่า 60-70% นะทุกวันนี้มันก็แบบไม่ค่อยคนไม่ค่อยดีกันนะคือแบบจิตใจเขาดีนะแล้วเขาเป็นคนชอบรักความยุติธรรมอ่ะเป็นคนทำอะไรเปิดเผยนะคะ ในเร็วๆนี้ถ้าเขายังไม่บอกว่าเขาชอบคุณหรือว่าแอบชอบคุณหรือคุณยังไม่รู้ว่าใคร เร็วๆนี้แหละเขาจะเข้ามาบอกว่าเขาจะชอบคุณแล้วขอคบกับคุณนะ ขอคบกับคุณเป็นแฟนเลยอะ แล้วหญิงรู้สึกว่ากองเนี้ยไม่มีอุปสรรคนะหมายถึงว่าต่างคนก็อาจจะยังโสดอยู่นะ ตอนนี้มันอาจจะถูกใจคุยกันไปคุยกันมาดีลกันไปดีลกันมาช่วยเหลือกันไปเรื่องงานกันไปกันมา อาจจะคลิกกันตอนไหนก็ไม่รู้นะคะพอคลิกกันเสร็จแล้วคุณก็รอเลยค่ะรอให้เขาเข้ามาจีบคุณนะคะเพราะเขาน่าจะหาทางอยู่นะว่าเขาจะคุยกับคุณยังไง จะเริ่มต้นยังไงดีที่จะเข้ามาบอกคุณนะคะ ถ้ามีคนที่หนึ่งเป็นต่างชาตินะคะหรือเป็นข้าราชการเป็นหัวหน้าตำแหน่งใหญ่กว่าคุณนะแล้วก็เป็นเงินเป็นคนที่มีนิสัยรวยนะคนนี้นิสัยรวยนิสัยรู้นิสัยรู้แล้วก็รวยนะ <laughs> เป็นคนที่ค่อนข้างเก่ง ถ้ามีคนแบบนี้นะ เข้ามาเขาคือคนนี้นะคะ คือเป็นคนใช้ได้นะ เป็นคนดี หญิงไม่ได้บอกว่าคนที่แบบเก่งกับคนที่รวยอ่ะ จะต้องแบบ คุณจะต้องคบนะ แต่ว่าที่หญิงเชียร์คนนี้คือเขาเป็นคนค่อนข้าง ดีด้วยนะคะ เป็นคนนิสัยดีอ่ะ เป็นคน รักความยุติธรรมอ่ะ บางทีคนแบบมีตังค์หรือว่าคนเก่งๆ ก็จิตใจก็แบบไม่ค่อยดีใช่ไหมมันก็ไม่อยากเชียร์ แต่คนนี้ก็คือเขาเป็นคน นิสัยเก่งนะ นิสัยรวยแล้วก็นิสัยดี <laughs> เฮ้ยอิจฉากองเนี้ย ขอให้เจอกันเร็วๆ หญิงว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าใครอ่ะ หญิงรู้สึกว่าคุณรู้อ่ะว่าเขาเป็นใครอ่ะ แต่คุณยังไม่รู้เดี๋ยวเขาก็จะมาทำให้คุณรู้นะคะ กองที่2ก็มีคนชอบคุณเหมือนกันนะ โอเค จบไปแล้วนะสำหรับ2กองแรกนะคะ เราไปต่อกันกองที่3กันเลย กองที่3สำหรับใครที่เลือก earring คู่นี้นะ ตั้งแตงตั้งแตง วันนี้ทำอะไรกันบ้างวันเสาร์ อัปเดตหน่อยนะ หญิงก็งานท่วมหัวทำตัวเหมือนว่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กองที่3มีใครแอบชอบกองที่3ไหม หญิงก็ยังยืนยันคำเดิมว่าทุกคนมันต้องมีคนแอบชอบนะ แต่ว่าจะชอบมากชอบน้อยอยากจะจีบจริงๆหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งอะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เฮ้ยยังไม่ได้เลือกอ่ะ ไม่ได้เล่นด้วยเลยอ่ะ เนี่ย คุณว่ามีปะล่ะ ถือถ้วยมาสักขนาดเนี้ย ซันนะชอบมากนะกองนี้ชอบมากเลยนะ หญิงบอกเลย ชอบมากๆ หลงรักเลยแหละ อยากมีลูกมีเต้ากับคุณเลยหญิงบอกเลย คนเนี้ย คิดไปไกลอ่ะ เพ้อเนี่ย กองเนี้ย มโนเก่ง เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะ รักใครรักจริง นิสัยแข็งนะคนนี้นิสัยแข็งแข็ง Four of Wands ยังบอกว่าไง เขาอยากมีลูกมีเต้ากับคุณ เขาอยากมีครอบครัวกับคุณเลยกองเนี้ย หญิงว่าคนที่เลือกกองเนี้ย คนที่แอบชอบคุณ หรือว่าคนที่คุณรู้ว่าใครที่เขาแอบชอบคุณอยู่เนี่ย เป็นคนที่อายุไม่ห่างจากคุณมากนะ อายุแบบพอๆกันนะไม่น่าเกิน5ปี หรือไม่ก็3ปีประมาณเนี้ย ไม่ห่างบวกลบนะ ถึงในนึงเขาอาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้วนะ แต่ว่าตามหน้าไพ่เนี่ยหญิงมองว่าเขาอะเข้ามา เขาอยากเข้าหาคุณ เขาชอบคุณ เขารักคุณ แล้วเขาอยากจะจริงจังกับคุณ อยากจะเด็ดขาด จะทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย แล้วก็อยากจะมีลูกมีเต้า อยากมีครอบครัว อยากแต่งงานกับคุณเลยเนี่ย มีบ้าน มีสองคนรักกัน มีรากฐานมั่นคง เป็นสีไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ไปเรื่อยแหละ แม่หมอก็มโนเก่งเหมือนกัน เขาบอกว่าอะไร จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ <laughs> หมายความว่าเราไม่ต้องรู้ เราแค่จินตนาการ โอ้ยน้องก็อ่อนหล่นออกมาหลายใบแท้ อยู่ที่ไหนกันบ้าง บอกหญิงบ้างนะ Oh my gosh Queen of Pentacles นะคะ ราชินีเหรียญ กองนี้นะ เขาทั้งชอบ ทั้งรัก แล้วก็ทั้งปลื้มคุณมากๆเลยนะ เขาเห็นคุณเป็นแบบ เนี่ย เป็นราชินีถือเหรียญคนเนี้ย ดูสิ เลอค่าไหม เลอค่านั่งบัลลังก์สวยๆ แล้วเผลอๆนะ คนที่เข้ามาจีบคุณเนี่ย ตอนเนี้ย คนผู้ชายคนเนี้ยหรือผู้หญิงคนเนี้ย พอแบบเหมือนกับเป็นครอบครัวอะไรกันแล้ว คุณแทบจะ นั่งใช้เงินเลยอะ เขาน่าจะแบบดูแลคุณดีมากเลยนะ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลย เพราะคุณเป็นคนที่แบบเหมือนกับเป็นเดอะซันในใจเขาอะ มีคุณอยู่เป็นแรงบันดาลใจ เป็นแบบ เป็นจุดยืนของเขาอะมีคุณเขามีกำลังใจ อยากทำนู่นอยากทำนี่ มีแรงที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปในชีวิตเขา โอ้โหกองนี้แบบเลอค่ามากเลย ใครเป็นคนแบบนี้มาจีบหญิงที หญิงอยากเป็นคนมีค่า <laughs> หญิงอยากจะแบบ เป็นผู้หญิงคนเนี้ย จะมีใครรักเรามากเท่ากองนี้ไหมจริงๆนะหญิงพูดจริง ความรู้สึกหญิงแบบ เขาแบบ เขาไม่ใช่แค่ชอบคุณนะ หญิงบอกว่าเขาแบบจริงจังกับคุณอะ อุ้ย มาอยากออกก็มา เอ้า มีสามไม้เท้า เขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณอะ เขาอยู่คนละที่แล้วรอเวลามาเจอคุณอยู่อะ ต่างประเทศเหรอ ต่างประเทศต่างจังหวัดเหรอ เป็นคนที่ต้องใช้เวลารอนะ เป็นคนที่ อยู่ไกลจากคุณอะ อยู่คนละฝั่งอะ อยู่คนละโยชน์อะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันอะสิ แล้วเขาแอบชอบคุณได้ยังไงอะ อาจจะเคยรู้จักกันเหรอ Five of Cups การอยู่ห่างไกลกันนี่แหละมันทำให้เขาโศกเศร้าเสียใจอยู่ตรงเนี้ยกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเลยเนี่ย เอ๊ะ เขาอยู่ไกลคุณขนาดนี้แล้วเขา The Magician เขาเคยเจอคุณแล้วหรอ หรือว่าเป็นแฟนเก่าของคุณก็มีโอกาสนะคะ เอา หญิงขออีก2ใบนะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนดังนะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่อยู่ในวงสังคมแล้วคุณดูโดดเด่นเป็นพิเศษเขาอาจจะเคยเจอคุณนะคะ แล้วเขาก็ชอบคุณมากๆเลยอะ ว้าย ใบหนึ่งใบหนึ่ง มาบอกยิงหน่อย The Hermit คนที่คุณสงสัยว่า ใช่คนที่เงียบหายไปอะไหมก็คือใช่คนที่เงียบหายไปนะ คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่เก่ง เก่งฉลาดเป็นกฎเลย ใครส่ง request friend มา The Magician นี่เป็นไพ่ผู้วิเศษนะแล้วก็ The Hermit นี่เป็นไพ่แบบครูบาอาจารย์นะเป็นไพ่แบบ เก่งความรู้นะปรัชญา อาจจะเป็นอุ้ยขอโทษขอโทษอาจจะเป็นแบบ ครูบาอาจารย์นะคะ โอ้ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ มือหญิงมันเล็กอ่ะ คือหญิงก็ตัวเล็กด้วย Ten of Cups ตายละกองเนี้ย คนที่แอบชอบคุณเหรอ อาจจะเป็นคนมีครอบครัวอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานหรือคุณอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วแล้วห่างกันไปนะ มี เลิกกันไปหรือว่าอาจจะแบบ ต้องกลับไปพักใจ คุณอาจจะอยู่กินกันแล้วตอนแรกหญิงก็ว่าแล้วคุณรู้จักกันได้ยังไงอ่ะคุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันแล้วนะหรือว่าอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วด้วยอ่ะกองเนี้ย สรุปกองนี้นะหญิงบอกเลย คนที่แอบชอบคุณเนี่ยมีนะคะ ลักษณะเนี่ย เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต เป็นคนที่คุณเคยรู้จัก หรืออาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้ว หรืออาจจะเคยอยู่กินกันแล้ว หรืออาจจะเคยมีลูกด้วยกันแล้ว แต่ตอนนี้ คุณไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ คุณไม่ได้ห่างแค่ระยะทางนะ แต่คุณแบบ ห่างทางใจด้วยหญิงรู้สึกคุณไม่ได้คุยกันด้วยนะคะ ถ้าคุณถามถึงคนคนนั้นนะ ที่ว่าคนที่แอบชอบคุณ คนที่แอบคิดถึงคุณนะ ใช่คนนั้นหรือเปล่า คนที่เคย ดีลกัน คนที่เคย รู้จักกัน คนที่เคยมีลูกด้วยกัน หรือว่าคนที่เป็นครอบครัวกันอะ คือคนนั้นนะคะ เขายังมองเห็นว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ หรือผู้ชายที่มีค่าที่สุดในชีวิตเขา ถ้าเป็นไปได้นะ เขาก็อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็ไพ่ลูก นี่ก็ไพ่ลูก นี่ก็ไพ่ครอบครัว มีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะ ที่คุณจะเคย อยู่กินกันแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ ทั้ง3กองนะ หญิงก็ไม่ได้เลือกสักกอง หญิงลืม ยังไม่ได้ทานข้าวเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาดูกันนะ ขอให้ทุกคนพักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วก็ ใช้ชีวิตแบบคิดบวกนะคะ แล้วก็มีความสุขทุกๆวัน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ